สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Ravindra Beach Resort and Spa Najomtien ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ติดกับหาด Najomtien เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องพักประเภท One Bedroom Pool Villa กันค่ะ
If you're from the west side, Cali born and raised.
และนี่ก็คือห้องพักของเราในวันนี้ค่ะ One Bedroom Pool Villa นะคะ เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับส่วนของสระว่ายน้ำก่อนเลยค่ะ สระว่ายน้ำนี้นะคะ จะเป็นสระส่วนตัวค่ะสำหรับห้องเราโดยเฉพาะเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องนั่งเล่นกันนะคะ โซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าห้องนี้มีขนาดกว้างประมาณ แปดสิบสี่ ตารางเมตรเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ส่วนของห้องนั่งเล่นเข้ามาก็จะเจอกับโต๊ะนั่งทำงานก่อนนะคะ อยู่ในมุมห้องค่ะ แล้วก็จะมีโซฟานะคะ อยู่ สอง ตัวด้วยกัน เพื่อที่จะได้ดูทีวีจอใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ทีวีนี่นะคะ สามารถดู YouTube แล้วก็ Netflix ได้ด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่ส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ก่อนที่จะไปถึงห้องนอนนะคะ เราจะมีทางเชื่อมตรงนี้ค่ะ เป็นครัวเล็กๆของเรานะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ จะมีทั้งจานนะคะ ช้อนส้อมแก้วน้ำ แล้วก็ซิงค์ล้างจานให้เราค่ะ แถมยังมีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาในส่วนของห้องนอนนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับเตียงนอนขนาดใหญ่ค่ะ เป็นเตียงแบบ king size นะคะ แล้วข้างๆเตียงนอนเนี่ย เราก็จะมี daybed พร้อมกับทีวีอยู่ปลายเตียง อยู่มุมห้องด้านนู้นด้วยค่ะ
You know, you know, we ain't got no worries. This my own, my own, and I don't play.
ข้อดีของส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยเขาจะทำประตูอยู่ตรงที่ปลายเตียงนะคะ เพื่อที่เราสามารถเปิดประตูไปแล้วก็เชื่อมไปยังสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราได้ด้วยค่ะ เดินลงเล่นน้ำได้สะดวกเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ ก่อนที่จะถึงห้องน้ำนะคะ ด้านนี้ค่ะจะมีมินิบาร์เตรียมไว้ให้เราอีกตรงนี้นะคะ ก็จะมีชากาแฟนะคะ แก้วชาแก้วกาแฟ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ เขาจะให้เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล พร้อมกับแคปซูลกาแฟถึง สี่ แคปซูลด้วยกันค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าก่อนนะคะ ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีกระเป๋านะคะสำหรับให้ไปเดินชายหาด มีตู้เซฟค่ะ มีชุดคลุมอาบน้ำ แล้วก็มีรองเท้าเดินในห้องด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นที่วางกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้าแตะสำหรับเดินเล่นที่ชายหาดด้วยนะคะ เข้ามาในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็แบ่งสัดส่วนให้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เข้ามาก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่กันเลยนะคะ พร้อมอ่างล้างหน้าสองอ่างด้วยกันแยกกันเป็น his กับ her ค่ะ ส่วน amenity kit ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีพวกสำลีผ้าเช็ดมือ cotton bud นะคะ shower cap หวี มีดโกน แล้วก็ชุดแปรงสีฟัน พร้อมยาสีฟัน สอง ชุดด้วยกัน แล้วก็จะมีสบู่ล้างมือเตรียมไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำและห้องอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะแยกโซนกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะที่เราชอบที่สุดของห้องนี้เลยก็คือ ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำให้เราแช่ด้วยค่ะ และอ่างอาบน้ำตรงนี้นะคะ เราสามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้เพื่อเชื่อมมายังห้องนอนได้ด้วยค่ะ
There ain't nothing better than the West Side, that's And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and they run it back. And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and they run it back. And I'm like, ooh, we, we on, we on it. We know, we know what's up. Ooh, we, we on, we on it. We know, we know. Every day's a new day and it is a blessing. I hit the studio cause we got a session. Sunset Boulevard where we all come through. But don't let the money and the fame change you. I'm driving down, down the coast, coast. Homies in the back bumping loud. You know, you know, we ain't got no worries. This my own, my own. And I don't plan on leaving. There ain't nothing better than the West.
โอเค หลังจากสำรวจห้องพักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะ เดินไปตรงบริเวณชายหาดกันค่ะ ห้องที่เราพักนะคะ สามารถเดินมาที่ริมทะเลแล้วก็ตรงชายหาดนะคะ มานั่งชิลๆตรงนี้ได้ไม่ไกลเลยล่ะค่ะ เดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
And I'm like, ooh, we, we on, we on it. We know, we know what's up. Ooh, we, we on, we on it. We know, we know. And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and they run it back. And
ก่อนที่จะไปถึงชายหาดกันนะคะ เราเดินมาแล้วก็จะเจอกับสระว่ายน้ำก่อนค่ะ สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ มีอยู่สามสระด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสระที่อยู่ติดกับริมทะเลเลยนะคะ ติดชายหาดเลยเวลาเราเล่นน้ำไปเราก็จะสามารถมองวิวทะเลได้ด้วย ที่สำคัญอยู่ใกล้ห้องอาหารได้ค่ะ
We on, we on it. We know, we know what's up. If you're from the west side, Cali born and raised.
ที่นี่นะคะเป็นที่พักที่อยู่ติดกับทะเลเลยล่ะค่ะ บริเวณนี้นะคะก็คือหาด Najomtien ละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบริเวณหาดกันค่ะ บรรยากาศริมทะเลของที่นี่นะคะ จะมีเก้าอี้ชายหาดค่ะ เตรียมไว้ให้เรานั่งหลาย ๆ จุดเลยนะคะ อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ค่ะทำให้เราสามารถนั่งได้รับลมทะเลแบบไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ
Leaving, there ain't nothing better than the west side, that's And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag And then run it back. And I'm like, ooh, we, we on
เขาจัดมุมถ่ายรูปไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผ่น SUP board ค่ะ เป็นแผ่น SUP board หลอกๆนะคะ อันนี้เราสามารถมาถ่ายรูปที่มุมนี้ได้ หรือว่าจะเป็นมุมตรงนู้นเลยก็ได้นะคะ เขาจะตั้งแผ่น SUP board ไว้ให้เราเป็นมุมถ่ายรูปค่ะ นี่แล้วก็มีเป็นแบบเปลสานตรงนี้นะคะ มานอนได้ยังใหญ่มากเลยนอนได้สองคนเลยนะเนี่ย มุมชิงช้าตรงนี้ก็มีค่ะ มาถ่ายรูปตรงนี้เก๋ๆอ่ะ สวยเลยมุมนี้เพราะว่าชิงช้านะคะ เขาจะห้อยไว้กับต้นไม้ นี่สองต้นตรงกลางตรงนี้พอดีเลยค่ะ แล้วก็มีมุมนี้เป็นกรอบรูปนะคะ กรอบรูปที่มีเขียนชื่อโรงแรมไว้ค่ะ Ravindra Beach Resort and Spa นะคะ เราว่ากรอบรูปนี้เป็นมุมที่แบบถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ่ายออกไปข้างนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นทะเลด้วยค่ะ
We on the map, we get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we, we on the map, we get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we, we on, we on it. We
วันนี้นะคะ เราก็มานั่งปิกนิกกันที่ริมชายหาดเลยค่ะ เราสั่งเซตปิกนิกมานะคะ ในเซตก็จะมีคลับแซนด์วิชค่ะ แล้วก็ปาท่องโก๋ของราวินดานะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลย พร้อมกับอิตาเลียนโซดาค่ะ
We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we, we on, we on it. We know, we know what's up. Ooh, we, we on, we on it.
ค่ะ แล้วเย็นวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ห้องอาหาร Riva Beach แล้วค่ะ ห้องอาหารนี้นะคะ จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาทานอาหารเย็นกันที่นี่นะคะ พร้อมกับชมวิวทะเลไปด้วย ตามมาเลยค่ะ
If you're from the west side, Cali born and raised, right? From the town with the palm trees.
และวันนี้นะคะ เราก็สั่งอาหารมา สาม อย่างด้วยกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ จะเป็นยำปลาแซลมอนสดค่ะ แซ่บๆเลย อย่างที่สองนะคะ เป็นแกงคั่วใบชะพลูเนื้อปูค่ะ และอย่างที่สามนะคะ น้องพนักงานแนะนำมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ อาหารที่เราสั่งมาวันนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ
We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like,
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องอาหาร Ravina นะคะ All Day Dining ค่ะ บรรยากาศห้องอาหารโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลายอาหารกันค่ะ Station นี้นะคะก็จะเป็นอาหารพวกร้อนอุ่นร้อนค่ะ ก็จะมีพวกแฮมไส้กรอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกไก่แล้วก็ปลากระพงซอส caper นะคะ อันนี้จะมีผักย่างกับแพนเค้กค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ดาว มาต่อกันที่อีกด้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวต้มนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวต้มขาวทรงเครื่อง แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวต้มซีฟู้ดค่ะ ในนี้จะมีปลาหมึกอยู่ด้วยนะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกข้าวสวยนะคะ มีหมูผัดพริกไทยดำค่ะ อย่างข้าวต้มทรงเครื่องเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถมาเติมเครื่องได้ตรงนี้เลยค่ะ Station ขนมปังต่างๆนะคะ ก็จะมีขนมปังให้เราเลือกหยิบได้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีพวกซีเรียลนะคะ คอนเฟลกอะไรทั้งหลายอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายขนมปังให้ดูก่อน นี่ เป็นครัวซองก็มีนะคะ Station ต่อมาก็คือพวกสลัดผักค่ะ มีน้ำสลัดต่างๆนะคะ แล้วก็มีบรรดาผักให้เราเลือกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโบโลน่านะคะ มีทั้งโบโลน่าหมูและไก่ค่ะ ผลไม้ก็มีค่ะ เป็นผลไม้สดตามฤดูกาลนะคะ มีเงาะ มีแตงโม มีส้ม แก้วมังกร แล้วก็สับปะรดค่ะ โอ้ อันนี้เป็น Station Egg นะคะ Good Morning Egg ค่ะ ก็สามารถสั่งไข่ได้หลากหลายแบบที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็รอรับที่ช่องนี้ค่ะ และ station นี้นะคะ เป็นไฮไลท์ของเราเลยค่ะ ก็คือปาท่องโก๋ค่ะ เป็นสินค้ายอดฮิตขึ้นชื่อของที่นี่มากๆเลยค่ะ
You know the best ride, soaking up the sunshine. And we hustle 'cause
นี่เป็นซาลาเปานะคะ มีซาลาเปาไส้เผือกให้ด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมี station ที่เป็นข้าวมันไก่ด้วยค่ะ
You know, you know, we ain't got no worries. This my own, my own. And I don't plan on leaving. There ain't nothing better than the West Side. That's and I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and they run it back. And I'm like, ooh, we, we on the map. We get the bag and they run it back. And I'm like, ooh, we, we on, we on it. We know, we know what's up. Ooh, we, we on, we on it. We know, we know. Every day's a new day and it is a blessing. I hit the studio 'cause we got a session. Sunset Boulevard where we all come through. But don't let the money and the fame change you.